สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การฝึกฝนจิตใจในกรรมฐาน 40 กองอีกครั้ง วันนี้เรายังคงอยู่ในหมวดของวรรณกสิณและจะมาเจริญสมาธิด้วยสีที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความสว่าง นั่นคือ ปีตกสิณหรือกสิณสีเหลือง คำว่าปีตในภาษาบาลีหมายถึงสีเหลือง ซึ่งครอบคลุมสีเหลืองต่างๆ ตั้งแต่สีเหลืองอ่อนเหมือนดอกดาวเรือง ไปจนถึงสีเหลืองทองอร่าม กสิณสีเหลืองคือการใช้สีเหลืองเป็นอารมณ์ในการเจริญสมาธิ เพื่อเสริมสร้างปัญญา ความสว่างในจิตใจ ความเจริญรุ่งเรือง และช่วยให้จิตใจผ่องใสเบิกบาน กรรมฐานกองนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีโมหจริต มีความง่วงเหงา เซื่องซึม ท้อแท้ เพราะสีเหลืองที่เป็นสีแห่งความสว่าง จะช่วยกระตุ้นจิตใจให้ตื่นตัว มีชีวิตชีวา และมองเห็นแสงสว่างแห่งปัญญาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ การเตรียมดวงกสิณสำหรับปีตกสิณก็มีหลายๆวิธีให้เลือกปฏิบัติครับ วิธีที่ 1 การใช้วัตถุธรรมชาติ ให้หาดอกไม้สีเหลือง เช่น ดอกดาวเรือง ดอกทานตะวัน ดอกบานชื่น หรือดอกไม้อื่นๆ ที่มีสีเหลืองสด นำมาจัดเรียงให้เป็นวงกลมบนภาชนะ โดยให้มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 1 คืบ 4 นิ้ว พยายามเลือกดอกไม้ที่มีสีเหลืองสม่ำเสมอ และไม่มีส่วนสีอื่นปะปน วิธีที่ 2 การสร้างดวงกสิณขึ้นเอง นำผ้าหรือกระดาษแข็งมาตัดเป็นวงกลมขนาดตามต้องการ แล้วทาหรือติดด้วยสีเหลืองสด สีทอง หรือสีเหลืองอาราม ให้มีพื้นผิวที่เรียบเนียน ไม่สะท้อนแสงมากจนเกินไป หากใช้สีทองอาจเลือกสีทองด้านที่ไม่วาวมากนัก วิธีที่ 3 การใช้แสงสีเหลือง ในบางตำรากล่าวถึงการใช้แสงสีเหลืองเป็นดวงกสิณได้เช่นกัน โดยอาจใช้แผ่นแก้วหรือพลาสติกสีเหลือง วางไว้ให้แสงส่องผ่าน หรือใช้ไฟสีเหลืองนวลที่ไม่สว่างจ้าจนเกินไป เมื่อได้ดวงกสิณแล้ว ให้นำไปตั้งไว้ในที่ที่มีแสงสว่างพอเหมาะ แล้วนั่งในท่าที่สบาย ห่างจากดวงกสิณในระยะที่มองเห็นสีเหลืองได้ชัดเจน เมื่อจิตใจพร้อมแล้ว ให้เริ่มต้นการเจริญปีตกสิณ ณ บัดนี้ ขอให้ท่านปล่อยวางภารกิจทั้งปวง ปล่อยวางเรื่องราวในอดีต และความกังวลในอนาคต นำความรู้สึกตัวทั้งหมดกลับมาสู่ปัจจุบันขณะ ณ ที่ตรงนี้ ที่เราจะได้สัมผัสกับความสงบอันแท้จริงภายใน ค่อยๆ ปรับร่างกายให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด ไม่เกร็ง ไม่ฝืน ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วน ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า รู้สึกถึงความเบาสบายที่ค่อยๆ แผ่ซ่านไปทั่วทั้งร่างกาย รับรู้ถึงลมหายใจอันแผ่วเบา หายใจเข้า รู้สึกถึงความสดชื่น หายใจออก รู้สึกถึงความผ่อนคลาย ให้ลมหายใจเป็นดั่งสมอที่นุ่มนวล คอยเหนี่ยวรั้งจิตที่เคยฟุ้งซ่านให้กลับคืนสู่ความสงบ เมื่อกายและใจเริ่มสงบลงแล้ว ขอให้ท่านค่อยๆ ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ทอดสายตาไปอย่างเบื้องหน้า สู่ดวงกสิณสีเหลืองอันงดงามนั้น รับรู้ถึงสีเหลืองอันบริสุทธิ์ สีแห่งความสว่าง สีแห่งปัญญา สีแห่งความเบิกบาน ให้ดวงตาได้ดื่มด่ำกับสีเหลืองนั้น จนภาพนั้นติดสนิทอยู่ในความรู้สึก พร้อมกันนั้น ให้เสียงบริกรรมอันแผ่วเบาดังขึ้นภายในใจ ปีตัง ปีตัง หรือสีเหลือง สีเหลือง ให้คำบริกรรมและภาพที่เห็นผสานกลืนกันเป็นหนึ่งเดียว รับรู้เพียงสีเหลืองและเสียงบริกรรมที่ก้องอยู่ในใจ ณ บัดนี้ขอให้ท่านค่อยๆ หลับตาลงอย่างนุ่มนวล แม้เปลือกตาจะปิดลง แต่ภาพแห่งดวงกสิณสีเหลืองนั้นยังคงปรากฏชัดเจนอยู่ภายใน นี่คืออุคคนิมิต เป็นภาพจำลองที่เกิดจากกำลังแห่งสมาธิของเรา จงประคองรักษานิมิตนี้ไว้ ดุจประคองดวงประทีปอันล้ำค่า ไม่เพ่งจ้องจนเคร่งเครียด ไม่ปล่อยปละละเลยจนเลือนหาย เพียงแค่รับรู้และอยู่กับนิมิตนั้นด้วยใจที่เป็นกลาง พร้อมกับเสียงบริกรรมที่ยังคงดำเนินต่อไป และแล้วด้วยกำลังแห่งสมาธิที่ประณีตยิ่งขึ้น นิมิตนั้นจะค่อยๆ แปรเปลี่ยนไป จากภาพที่มีขอบเขต จะกลายเป็นความสว่างที่ไร้ขีดจำกัด จากสีเหลืองธรรมดา จะกลายเป็นสีทองอันบริสุทธิ์ ผุดผ่อง สว่างไสว งดงามยิ่งกว่าแสงใดๆ นี่คือปฏิภาคนิมิต คือประตูสู่ความสงบอันล้ำลึก ณ บัดนี้ขอให้ท่านปล่อยวางแม้กระทั่งคำบริกรรม ปล่อยวางความพยายามทั้งปวง ให้จิตของเราหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับดวงแก้วสีทองอันสว่างไสวนั้น รู้สึกถึงความสงบที่ปราศจากความคิดปรุงแต่ง รู้สึกถึงความปีติที่ซาบซ่านไปทั่วทั้งกายและใจ รู้สึกถึงความสุขที่ประณีต เย็นสบาย และรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งที่ไม่มีเรา ไม่มีเขา มีเพียงความสว่างอันบริสุทธิ์ที่ตั้งมั่นอยู่ นี่คือบ้านที่แท้จริงของจิต คือสภาวะแห่งความสงบที่แท้จริง ขอให้ท่านจงดื่มด่ำ พักผ่อน อยู่ในแสงสว่างแห่งปีตกสิณนี้ ให้แสงแห่งปัญญานี้ชำระล้าง ความขุ่นมัว ความท้อแท้ ความหดหู่ทั้งปวงให้มลายสิ้นไป เหลือไว้เพียงความสว่าง ความเบิกบาน และความสงบอันเป็นนิรันดร์ จงพักอยู่ในสภาวะนี้ นานเท่าที่ท่านปรารถนา การเจริญปีตกกสิณจะช่วยเสริมสร้างสติปัญญา ความคิดที่แจ่มใส และความเบิกบานในจิตใจ ผู้ที่ชำนาญจะมีความเฉลียวฉลาด มองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจน ในทางอิทธิฤทธิ์ ผู้ชำนาญปีตกกสิณสามารถเนรมิตสิ่งต่างๆ ให้เป็นสีเหลืองทองได้ ปีตกกสิณเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดประตูแห่งปัญญาและความสว่างภายใน ในครั้งต่อไปเราจะมาเจริญโลหิตกสิณหรือกสิณสีแดง ซึ่งเป็นสีแห่งพลังและความมีชีวิตชีวากันครับ สำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน
จากนี้เราจะปล่อยให้ท่านอยู่กับความสงบ คำภาวนา และภาพนิมิตสักระยะหนึ่ง ขอคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดประทานกำลังใจ เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จแก่ท่าน เพื่อมรรคผล พระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ